โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก นะฮะ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับนะฮะ ซึ่ง เอ่อเราได้พระราชทานนะครับ เอ่อประธานจากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก องค์ที่ ยี่สิบ นะครับ ท่านได้ประทานนะฮะ ให้จัดสร้างนะฮะ พระพุทธ มหากรุณาประชานาถและหลวงปู่ทวดนะฮะ ท่านพระราชทานมวลสารนะฮะเป็นแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาคนะครับ สำหรับหลวงปู่ทวดเนี่ยที่เราสร้างนะอาจารย์ ถ้ารุ่นปลอดโรคปลอดภัย เก้าหนึ่งเจ็ด นะฮะ ซึ่งสืบเนื่องจากที่ มีเหตุการณ์สถานการณ์บ้านเมืองนะฮะมีโรคโควิดนะครับ แล้วก็ผมในนามผู้อำนวยการโรงพยาบาลเบตงนะฮะนายแพทย์สวรรค์กาญจนะนะฮะ ท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิติพันธ์นะฮะจันหอมนะฮะ ซึ่งเป็นศิลปินที่ออกแบบนะครับ ก็สิ่งที่ท่านประธานนอกจากนั้นก็คือท่านทรงประทานนามพระพุทธรูปนะเป็นพระพุทธมหากรุณาประชานาถแปลว่าพระพุทธเจ้าทรงพระมหากรุณาปกป้องพี่น้องประชาชน และท่านได้ประทาน เอ่อ เอ่อเงินนะฮะ ปิยพันธ์เนี่ยนะจำนวน สองพันสิบ บาทนะฮะ สองพันสิบ บาทสองศูนย์ก็คือเป็น เอ่อ
สมเด็จสังฆราช
พระราชองค์ที่ยี่สิบ สิบก็คือครับอาจารย์คือ
รัชกาลที่สิบ
รัชกาลที่สิบครับ
ที่มีความหมาย
ก็วันนี้นะฮะก็เป็นวันดีนะฮะวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะฮะ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะ ผมนะฮะมีพี่สาวมานะครับผู้ช่วยท่านรองศาสตราจารย์ดรสุนันทาเลาหนันท์นะฮะ แล้วก็อาจารย์ จิราพรกาญจนะฮะศิปกรกาญจนะนะครับ พี่วิพุทธเลาหนันท์เชิญอาจารย์แนะนำตัวเลยครับ
รองศาสตราจารย์ดรสมศักดิ์
ดรสมศักดิ์สมศักดิ์เกตแก่นจันทร์ครับจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับ
โอเคครับช่วยช่วยช่วยแนะนำต่อเลยครับ
แล้วก็ เอ่อ
อาจารย์วันชัยสมดินครับ
ครับครับเชิญเชิญเชิญแนะนำต่อเลยครับ
ครับเอ่อ
อะไร
คุณประเสริฐขันธกุล
ผมประเสริฐฉันทกูลครับ
โอเคครับอ่ะ
อ่าพี่พี่แต๋ว
โอเคนะฮะ
แล้วก็ภรรยาผม
โอเคแล้วก็วิวาทนะ ก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับก็หวังว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำร่วมกันทั้งหมดนะฮะ เงินทุกบาทสะอาดโปร่งใสนะครับเราก็ไม่มีพุทธพาณิชย์นะครับก็หวังว่าสิ่งที่เราทำกันวันนี้เนี่ยนะก็จะเป็น สิ่งที่หนึ่งนะฮะก็ได้เป็นขวัญกำลังใจนะฮะให้สมกับที่ท่านผู้สร้างได้ร่วมสร้างด้วยกัน ครับผมสวัสดีครับ
ครับอนุโมทนาสาธุ
โอเคอ่ะ